สวัสดีค่ะ มาต่อกับลายเดิมที่เราค้างไว้นะคะ หลังจาก อี พี สอง ของดอกคุณนายตื่นสายเนาะ เราก็ได้ถักเก้าช่วงลายนะคะ ให้นับแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เราจะทำการลดคอหน้าค่ะ โดยที่เราจะทิ้งไว้สี่ช่องข้างบนนะคะ เราจะทำโซ่สามแล้วพลิกงานกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม พลิกงานกลับนะคะ แล้วก็ F ลงใน V ค่ะ เหมือนเดิมถักโซ่ห้า F ลงใน V เราจะทำ F ลงใน V บวกโซ่ห้า ไปจนถึงจุดช่วงดอก เราก็ดูลาย ซึ่งลายนะคะ วิธีทำลายตรงเนี้ยก็จะมีในดอกคุณนายตื่นสายของ อี พี หนึ่ง นะคะ ไปกดเลื่อนดูได้ค่ะ ให้ถักกลับไปกลับมา จนถึงแถวที่สิบเจ็ดนะคะ นับจากตรงนี้ไปแถวที่สิบเจ็ด เดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงแถวที่สิบเจ็ด เราจะขึ้นช่วงไหล่ฝั่งนู้นนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้ถักเป็นจำนวนสิบเจ็ดแถวนะคะ นับเป็นคู่แบบนี้นะคะ พอแถวที่สิบเจ็ด เราก็จะทำการเพิ่มตรงช่วงหัวไหล่ถักขึ้นมาก็คือสี่ช่องนะคะ หนึ่งช่องจะมีอยู่ห้าใช่ไหมคะ บวก บวกไอตัวพอหนึ่งคอก็เป็นหก หก สี่ ยี่สิบสี่ บวกสามโซ่ที่จะพลิกงานกลับก็เป็นยี่สิบเจ็ด ซึ่งเราจะถักขึ้นมายี่สิบเจ็ดโซ่นะคะเราถักได้ยี่สิบเจ็ดโซ่ เสร็จแล้วให้เราหมุนงานค่ะ หมุนหัวเข็มค่ะ งานเราจะได้ทางผิดนะคะ ทีนี้ให้เราพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปักลงโซ่ที่สามจากด้านบนค่ะ หนึ่ง สอง สาม ปัก F นะคะ ตามด้วยโซ่ห้า มาปักลงโซ่ที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปัก F ลงโซ่ที่หก โซ่ห้า พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปัก F ลงมาโซ่ที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โซ่ห้า ปัก F ลงโซ่ที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โซ่ห้า เห็นไหมคะ ได้สามช่องแล้ว ช่องที่สี่ เราจะปักลงตรง V เลยนะคะ แล้วให้เราถักตามปกติค่ะ เราก็จะถักโซ่ห้า แล้วก็ F ลงใน V ปกติเลยนะคะ เราก็ได้ถักลาย F บวกโซ่ห้ามาจนถึงจุดขึ้นลายนะคะ เราก็วางงานลง เราก็จะเห็นลายว่า ลายต่อไปมันจะลงตรงนี้นะคะ ลายมันก็จะสไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะคะ ลายต่อไปจะมาลงตรงนี้ค่ะ เราก็จะถักพอสองคอลงระหว่างกลีบนะคะ โซ่เจ็ด โซ่เจ็ดเอามือจับไว้ต่ออีกเจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปักลงโซ่ที่เจ็ดตรงมือจับไว้ ดึงผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นโซ่สี่ นับย้อนลงมา สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แทงเข้าหาตัวเอง ดึงผ่าน แล้วก็เปลี่ยนมาจับฝั่งนี้ค่ะ โซ่สี่ แล้วก็ X ลง โซ่สี่ พันหัวเข็มสองครั้ง ขึ้นกลีบ ก็ถักตามปกติไปเลยค่ะ X แล้วก็หมุนงานนิดนึง พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็มาปักลงโซ่ที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปลดหนึ่ง สอง สาม เอามือมาจับที่เกสร ปัก X ลง ขึ้นงานด้วยโซ่สี่ พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดหนึ่ง ปลดสองครั้งไว้นะคะ ทำอีกหนึ่งครั้งค่ะ ดึงรวบ ปิดดอกด้วยโซ่สี่ X ลงในห่วง ขึ้นโซ่สี่ ทำครึ่งดอกนะคะ หนึ่ง สอง โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม หมุนงาน แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง ปักลงระหว่างกลีบ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นต้นด้วยโซ่เจ็ด แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ งานเราก็ดอกก็จะวาง สไลด์ลงนะคะ ดอกต่อไปก็จะลงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ พอสไลด์ลงตรงนี้ก็ต้องห้อยเหมือนดอกนี้ เราก็ copy แถวนี้นะคะ copy แถวที่ตรงกันได้เลยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆทำให้ได้จำนวนเท่ากันกับฝั่งนี้ก็กี่แถวเราก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้เราถักเรื่อยมาจนถึงเก้าแถวนะคะ แล้วเราก็จะจบชิ้นหน้าค่ะ เราก็จะได้ชิ้นหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หัวไหล่ทั้งสองข้างเท่ากันค่ะ เราจะวัด รอบอกนะคะ เสื้อตัวนี้เส้นสิบแปดก็จะอยู่ที่ สามสิบหก สามสิบแปด ใส่ได้ค่ะ แต่ สามสิบแปด นี่จะตึงพอดีเลยนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะนำไปรีดจากด้านในนะคะ รีดด้านในด้วยไฟอ่อนๆ คือเราจะเทคนิคของเราเราจะรีดจากช่วงนี้นะคะ เป็นแถบๆเห็นไหมคะ กดทับ เสร็จแล้วค่อยพลิกกลับด้านมากดทับด้านนอกอีกครั้งหนึ่งเพื่อล็อกลายค่ะ เราจะทำการ มาร์ครอบแขนนะคะ เราจะเอาเสื้อตัวนี้ทาบกับตัวของเราว่าเราต้องการแขนอยู่ที่เท่าไหร่ เสื้อตัวนี้เราจะต้องการแขนกว้าง อยู่ที่เจ็ดนิ้วครึ่งถึงแปดนิ้วค่ะ เราจะ mark ติด marker ไว้สองข้างเท่ากันนะคะ โดยเราจะนับลงมาเป็นลาย อันตัวนี้นะคะ ได้สิบสามช่วงลายค่ะ หนึ่งลายมีห้าใช่ไหมคะ บวกไอ้ตัว F ก็เป็นหกเราก็นับห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ที่จริงต้องเจ็ดสิบสอง แต่ไอตัว F ตัวที่เจ็ดสิบสองเนี่ยให้ลงตรงนี้ค่ะ ให้ลงตรงช่วงต่อ ซึ่งเราจะถักงานชิ้นหลังออกจากหัวไหล่นะคะ เป็นจำนวนเจ็ดสิบเอ็ดโซ่ค่ะ เราก็ถักต่อออกไปเลย เราได้ถักจำนวนเจ็ดสิบเอ็ดโซ่แล้วนะคะ เราก็ไล่ ไล่โซ่ขึ้นมา อย่าให้บิดนะคะ หมุนหัวเข็มแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราจะพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง จะมาเชื่อมกับวงแขน เรามาตรงที่เรามาร์กไว้นะคะ ให้เราปัก F ลงไปค่ะ F ลงใน V โซ่ห้าค่ะ แล้วก็ F ลงใน V โซ่ห้า F ลงใน V เดินลายปกติเลยนะคะ ดอกต่อไปมันจะตรงกับดอกนี้ ซึ่งมันงานมันจะต่อเนื่องกันเลย เราก็ถักโซ่ห้า พันหัวเข็มสองครั้ง ปักลงในกลีบนี้เลย นะคะ ดอกต่อไปจะลงตรงนี้ก็คือ ก๊อปปี้ ดอกนี้เลย ก็โซ่เจ็ด เอามือจับไว้ ถักไปเจ็ด ปักลง ทำห่วง ตรงโซ่เจ็ดที่มือจับไว้เมื่อกี้ โซ่สี่ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แทงหัวเข็มปัดเข้าตัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็หมุนงาน เอามือด้านนี้จับ ดึงผ่าน โซ่สี่ X โซ่สี่ พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดหนึ่ง ปลดสองครั้ง พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดหนึ่ง ปลดสอง แล้วก็รวบพร้อมกัน ปิดกลีบด้วยโซ่สี่ แล้วก็ X งานเราจะลงตรงนี้ก็คือพันหัวเข็มสองครั้ง ปักลงโซ่ที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปักลง ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสาม แล้วก็จับไอ้ตรงห่วง แล้วมา X ลงในห่วงเลย แล้วก็โซ่สี่ สำหรับคนเข้ามาใหม่อย่าลืมนะคะ ไปดูดอกคุณนายตื่นสาย วิธีเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ อี พี หนึ่งค่ะ นี่นะคะ กลีบนี้กับกลีบนี้ทำเหมือนกันค่ะ แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง หมุนงาน เอามาปักลงระหว่างกลีบต่อไปค่ะ นี่นะคะ ให้ดู งานของเราก็จะถักต่อเนื่องค่ะ เดินลายปกติเลยนะคะ เราจะไปเร็วๆเลย ดอกนี้ ดอกต่อไปก็จะลงตรงนี้ ซึ่งตรงกับแถวนี้เราก็ ก๊อปปี้ ได้เลย ดอกต่อไปก็จะลงตรงนี้ ดอกต่อไปลงตรงนี้ ดอกต่อไปลงตรงนี้ แล้วดอกสุดท้ายมันก็จะห้อย เหมือนดอกนี้เลยค่ะ นี่นะคะ หกดอก ดอกที่หกก็จะห้อยลงมา เสร็จแล้วเราก็พลิกงานลงมาปิดทุกดอกนะคะ ดอกละสองกลีบค่ะ ช่วงระหว่างดอกนี่ก็โซ่เจ็ด ดึงผ่าน ปิด ปิดกลีบนี้ด้วยโซ่สี่ แล้วก็ X ขึ้นด้วยโซ่สี่ แล้วก็ปิดอีกสองกลีบนะคะ อีกหนึ่งกลีบค่ะ ใช้มือแหวกๆนะคะ วิธีทำโดยละเอียดก็จะอยู่ใน อี พี หนึ่ง ให้เพื่อนๆไปเลื่อนดูตรงคำว่าวิดีโอนะคะ เลื่อนลงมาก็จะเจอดอกคุณนายตื่นสาย เราจะทำเป็น อี พี ไว้อย่าลืมนะคะ กลีบนี้เราก็จะปิดด้วยโซ่สี่เหมือนกลีบนี้นะคะ แทง ซี ลงไปเลย เกี่ยวด้านหลังมาด้วยหนึ่งเส้นเป็นสาม ดึงผ่าน นี่นะคะ เราปิดได้สามกลีบนะคะ ระหว่างกลีบต่อไปเดี๋ยวทำให้ดูอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ระหว่างดอกเนี่ยโซ่เจ็ด แล้วก็มาแทงเฉียงเฉียงเอาตรงสามเส้นนี่นะคะ ดึงผ่าน ปิดงานด้วยโซ่สี่ X แล้วก็ขึ้นกลีบดอกด้วยโซ่สี่ พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดหนึ่ง ปลดสอง ค้าง พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดหนึ่ง ปลดสอง ค้างไว้ แล้วก็ดึงรวบทีเดียว จบกลีบด้วยโซ่สี่ อีกหนึ่งกลีบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง ค้างไว้ หนึ่ง สอง ดึงรวบ จบกลีบด้วยโซ่สี่ X แล้วก็จบกลีบนี้ด้วยโซ่สี่ แทง แล้วก็เกี่ยวโซ่ด้านหลังมาด้วยเป็นสามเส้น ดึงผ่าน นี่นะคะ เราก็จะปิดอีกสองดอก จนมาถึงจุดใต้วงแขนนะคะ เราก็ได้ปิดดอกเต็มครบทั้งหกดอกแล้วนะคะ พอถึงช่วงลายโป่ง เราก็ถักลายโป่งไปธรรมดาเลยนะคะ จนมาถึงช่วงจุดใต้รักแร้เนี่ยค่ะ เราก็ถักธรรมดาไปเลยเพียงแค่อย่าลืมนับแค่นั้นเองค่ะ เราก็ V ลงในนี้เลยนะคะ F บวกโซ่หนึ่ง แล้วก็ F ลงจุดเดิม ตามด้วยโซ่สอง แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม X ลงบนโซ่สาม ตามด้วยโซ่สอง แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม ปักลงโซ่สาม ทำ X นะคะ โซ่สอง นับ หนึ่ง สอง สาม X ลงบนโซ่สาม ตามด้วยโซ่สอง แล้วก็ V หนึ่ง สอง สาม V แล้วก็โซ่สองแล้วก็ X นะคะ เราจะทำ V โซ่สองสลับกับ X นะคะ นับนะคะ แล้วก็ระวังโซ่บิดนะคะ จนมาถึงจุดหัวไหล่ค่ะ เราก็ได้ถัก V สลับกับ X จนมาถึงจุดหัวไหล่ เราจะเชื่อมหัวไหล่แล้วนะ ช่วงนี้เราก็จบงานด้วยโซ่สอง ให้เรา C ดึงผ่านไปตรงจุดนี้เลยค่ะ จุดใต้ใต้หาง V เนี่ยเห็นไหม C เข้าไป แล้วก็เลื่อนห่วงหรือไต่ขึ้นมาไต่โซ่นะคะ หนึ่ง สอง โซ่ที่สามปักเข้าไปตรงนี้เลย ทำให้ได้สามนะคะ ทำให้ได้สามโซ่ แล้วให้ถักโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุนงาน แล้วก็ทำ F ลงใน V โซ่ห้า F ลงใน V ให้เราทำ F ลงใน V ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะถักด้านผิดแล้วทีนี้ ไปจนถึงจุดขึ้นดอก แล้วดอกต่อไปลงตรงไหนเราก็วางนะคะ ระวังงงตรงช่วงสไลด์เนี่ยนะคะ ขึ้นลงแล้วก็ลงอีก มันจะตรงกับแถวนี้ ซึ่งเราจะ copy แถวนี้ไปเลย เห็นไหมคะ ดอกต่อไปลงตรงนี้ตรงเนี่ย แล้วดอกสุดท้ายมันก็จะห้อยลงตรงเหมือนดอกนี้เลย มันแถวนี้เลยเห็นไหม ขึ้นแล้วก็ลง เห็นไหมคะ มันก็จะตรงกัน เราสามารถทำตามอันนี้ได้เลยค่ะ เราก็ได้ถักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครบทั้งหกดอก เราก็หมุนงานกลับมาปิดดอกนะคะ วนกลับมาปิดดอก ดอกละสองกีบนะ อันนี้คือเราวนมาปิดทั้งสี่ สี่ดอกแล้วนะ เหลือสองดอก เราก็วนไป ระหว่างดอกเราก็จะ ขั้นด้วยโซ่เจ็ด ก็จะไม่ได้สอนละเอียดเนาะ ขอสอนข้ามๆไปเร็วๆเลย ว่าแล้วมันก็เหมือนตัวสีเหลืองนะคะ ดอกบานไม่รู้โรยนะ แค่ปรับโซ่เอาแค่นั้นเอง ต่างกันที่โซ่ เพราะว่า เส้นไหมเปลี่ยนเข็มเปลี่ยนขนาดมันก็จะเปลี่ยนนะคะ เราก็แค่ปรับโซ่จาก สิบสามเป็นสิบสี่อะไรเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของชิ้นงานของเรานะคะ อันนี้เราได้สองกีบแล้วเราก็จะจบงานที่โซ่สี่ แล้วก็ปักให้มันไปได้สามเส้นแบบนี้เห็นไหม ดึงเส้นหลังมาหนึ่ง แบบนี้ดึงผ่าน ขั้นงานด้วยโซ่เจ็ด แล้วก็มาดึงผ่านไอ้ตรงสามเส้น จบกีบนี้ด้วยโซ่สี่ X ขึ้นกลีบดอกทุกครั้งนี่ขึ้นโซ่สี่พันหัวเข็มสองครั้งปลดหนึ่งปลดสอง พันอีกหนึ่งครั้งปลดหนึ่งปลดสองครั้งไว้ดึงรวบ จบกลีบดอก ตอนขึ้นกับตอนจบเนี่ยเหมือนกันคือโซ่สี่ อีกหนึ่งกลีบค่ะหนึ่งสองสามสี่พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดหนึ่งปลดสองครั้ง ปลดหนึ่งปลดสองครั้งดึงรวบ จบโซ่สี่ จบกลีบนี้ด้วยโซ่สี่ ไหมดึงให้มันได้สามเส้น งานเราจะได้ไม่บิดนะคะ ครบแล้ว ทั้งหกดอกทีนี้เราก็จะขึ้นลายโป่ง เราก็โซ่สอง ทำ V ลงใน นี้เลย ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง F ลงที่เดิมนี่นะคะคือ V โซ่สองแล้วก็นับหนึ่งสองสาม X ลงโซ่ที่สาม โซ่สองขึ้น V ทำ V สลับกับ X ไปจนถึงจุดหัวไหล่เหมือนเดิมแล้วเราจะ สอนวิธีเชื่อมหัวไหล่อีกนะคะ เราจะไม่สาธิตทุกแถวเนาะเพื่อนคงเข้าใจแหละ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามได้นะคะ เราก็สอนไม่เก่งเนาะ ให้ทำไปเรื่อยๆจนถึงจุดหัวไหล่ค่ะ เราได้ทำลายโป่ง X สลับกับ V จนมาถึงจุดเชื่อมหัวไหล่ เราจะสาธิตการเชื่อมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจบด้วยโซ่สองเห็นตรงตัว V นี่ไหมคะ ให้มันจะมีลูกโซ่อยู่ให้เราแทงลงไปเลย เกี่ยวให้ได้สองเส้นนะคะแบบนี้ ดึงผ่าน แล้วก็เลื่อนลงไปอีก สองครั้ง หนึ่งเพราะว่าโซ่ที่เราตีกลับนี่ถักสามใช่ไหมคะเราจะเลื่อนลงไปอีกสองก็รวมกับตัวนี้ก็เป็นสามโซ่ค่ะ แล้วเราก็ถักโซ่ห้าแล้วหมุนงาน เราจะถักลงแล้วนะทีนี้พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง F ลงใน V โซ่ห้า F ลงใน V เหมือนเดิมเราจะทำ F ลงใน V สลับกับโซ่ห้า ไปจนถึงจุดขึ้นดอกจะให้ดูจุดขึ้นดอกนะ เราก็ทำลายโป่งจนมาถึงจุดขึ้นดอก ดอกต่อไปจะลงตรงไหนก็ ลงลงสองแล้วใช่ไหมหนึ่งสองแล้วมันก็จะขึ้นซึ่งมันจะตรงกับดอกนี้เราก็วางดอกเราตรงนี้เลยเห็นไหม มันจะตรงตรงกันตรงกันตรงกันแบบนี้พอตรงนี้ขึ้นสูงตรงนี้ก็จะสั้น ซึ่งดอกสุดท้ายมันก็จะมาตรงกับดอกนี้ให้เรา ก๊อปปี้แถวนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็วน วนกลับมาปิดทุกดอก แล้วก็มาทำ V สลับกับ X จนมาถึงจุดหัวไหล่เชื่อมนะคะ ให้พับงานแบบนี้ เราจะได้ไม่งง เนี่ยพับงานลง เราจะรู้ว่าลายเราที่ทำอ่ะมันอยู่ตรงไหน จะอยู่ที่แถวที่ แถวที่สองตรงนี้แล้วนะ พับแบบนี้ เนี่ยดอกต่อไปมันจะขึ้นตรงนี้เห็นไหมคะ เนี่ยเราจะได้ไม่งง เราก็ copy แถวด้านล่างไปเลย แล้วให้เราทำแบบนี้นะคะ พอถึงจุดเชื่อมหัวไหล่ก็เชื่อมเหมือนเหมือนที่บอกมาสองสองแถวแรกเนี่ยจะไม่สอนจะไม่สอนทุกแถวนะคะ ให้เพื่อนๆทำให้เท่ากับด้านหน้าเลยก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอแถวที่เก้าเราจะไม่เว้นสี่ช่อง เราจะเว้นแค่สองช่องบน เพราะว่าเราต้องการให้คอหลังตื้นกว่าคอหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงแถวที่เก้าเนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆทำไปเลยนะคะ วางงานแบบนี้ เราจะได้รู้ว่าดอกของเราต่อไปลงตรงไหนนะคะ สไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะคะ